สวัสดีครับหมอยอดนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับหมอยอดจาก The Celebvet รักษาสัตว์ออนไลน์ by หมอยอดนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีคลิปมาพูดเรื่องหนึ่งที่ หมอว่ามีคนอยากรู้พอสมควรนะครับแล้วก็พบเจอได้ทั้งสุนัขและแมวเลยก็คือ โรคที่เกิดจากต่อมก้นอักเสบนะครับ จริงๆคำว่าต่อมก้นน่ะ มันก็ไม่ถูกซะทีเดียวมันคือต่อมข้างก้นนะครับต่อมข้างก้นเนี่ยเดี๋ยวหมอจะเอารูปให้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ อันนี้เป็นรูทวารหนักนะครับต่อมก้นเนี่ยมันจะอยู่ที่4นาฬิกากับ8นาฬิกานะครับ แต่ว่าในรูปนี้กับความเป็นจริงอ่ะมันแอบต่างกัน พอสมควรเลย ไว้ว่างๆหมอจะทำคลิปให้นะแต่ว่าสามารถหาได้เลยว่า ทำยังไงนะครับหมายถึงว่าบีบต่อมก้นยังไงทำไมต้องบีบต่อมก้นนะครับคือต่อมก้นเนี่ยมันคือต่อมที่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวของสัตว์นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ย เวลาสุนัขเวลาเพิ่งเจอกันใหม่ๆนะจะดมก้นกันเพราะว่ากลิ่นของ ก้นเนี่ยมันมาจากกลิ่นจากต่อมก้นเนี่ยแหละมันเป็น แนวเรียกว่ากลิ่นเฉพาะตัวนะเป็นกลิ่นตัว ถามว่า บางตัวเนี่ยไม่เคยบีบมาเลยตลอดชีวิตก็ไม่มีอะไรออกมาก็ถูกต้องครับตัวที่ไม่เคยบีบแล้วก็ต่อมก้นไม่เคยอักเสบเนี่ยแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยมีการเอาตูดเนี่ยมาไถพื้นมาคันแล้วมาเลียก้นเนี่ยแสดงว่าตัวเนี้ยปล่อยต่อมก้นปล่อยกลิ่นอย่างปกติไม่ได้มีปัญหานะครับ ตัวที่จำเป็นต้องมาบีบเนี่ยคือตัวที่มีปัญหาก็คือว่าต่อมก้นมัน มีเยอะจนอักเสบหรือว่าหลั่งมากเกินไปนะครับ ทำไมเราจะเจอในกรณีนี้นะครับเพราะว่า บางตัวเนี่ย พอต่อมก้นเนี่ยมันไม่มีรูระบายออกหรือว่าข้างในมันแข็งนะครับปกติต่อมมันจะเป็นของเหลวใช่ไหมแต่บางตัวเนี่ยมันกลายเป็นของแข็งเลยแบบ แนวเป็นโคลนเลยด้วยซ้ำนะครับเวลาเราบีบออกมาเนี่ยจากเมื่อกี้ในรูปเนี่ยว่ามีอยู่ที่4นาฬิกา8นาฬิกาใช่ไหมครับในความเป็นจริงเนี่ย มันยากที่จะเห็นเฉพาะแบบนั้นเวลาเราบีบต่อมก้นเนี่ยเราก็จะบีบไปเลยสมมตินี้เป็นรูก้นใช่ไหมเราก็จะบีบด้านข้างบีบแบบนี้ไปเลยครับ แล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะของเหลวเนี่ยมันก็จะออกมาตามรูก้นตรงขอบรูก้นเลยครับ ซึ่งมันอาจจะโผล่มาจากข้างบนก็ได้ตรงกลางก็ได้หรือว่าข้างล่างก็ได้เนี่ยมันแล้วแต่ว่ามันจะมีทางออกตรงไหนจากที่เราบีบนะมันจะไม่ได้เหมือนรูปอย่างแท้จริงครับแต่เราจะรู้เลยว่ามันมีเพราะว่าเวลาก้นแบบนี้เวลาบีบแบบมันจะแข็งโดยรอบเลยนะครับมันจะเหมือนปูดๆโดยรอบเลย ถ้ามันนิ่มๆเนี่ยเวลาเรากดแรงบีบเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีรูให้ของเหลวเนี่ยไหลออก รูไหนก็แล้วแต่จะบนจะกลางจะล่างก็แล้วแต่ครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือจะมีกลิ่นที่เหม็นมากกลิ่นเหม็นคาวแนวแบบ เหม็นคาวเหมือนกะปิเหม็นคาวเหมือนน้ำปลา แล้วก็สีเนี่ยคือจะหลากหลายมากเลย ที่เคยเจอนะเคยเจอสีเหลืองสีชมพูเข้มนะครับสีดำ สีน้ำตาลสีน้ำตาลแดง สีอะไรอีกอะ สีเขียวเข้มๆไม่เคยเจอคือ มันเป็นสีที่ เรียกว่าอะไรแวรี่มากแล้วแต่ตัวจริงๆแล้วก็บางตัวเนี่ยเราเป็นหมอใช่ไหมเวลามีน้องหมาน้องแมวขึ้นโต๊ะบางตัวกลัวมากเนี่ยต่อมก้นแตกเลยเวลาไปดูต่อมก้นเนี่ยก็จะเห็นน้ำแฉะๆไหลออกมาเลยเกิดจากการกลัวมากๆครับตกใจหรือว่ากลัวเนี่ยต่อมก้นก็จะแตกได้ มันแตกตามสัญชาตญาณอ่ะ คือเราไม่รู้หรอกแต่เราจะรู้ได้เพราะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแรงมากนะครับ ยังไงก็พอเวลา สัตว์กลัวมากสุนัขแมวกลัวมากเนี่ยมันก็จะมีต่อมก้นก็จะแตกออกมาใช่ไหมแล้วเราก็แค่เช็ดครับ วิธีที่เช็ดเนี่ยธรรมดามันจะเช็ดไม่หมดนะครับเพราะกลิ่นมันจะแรงมากนะครับควรจะต้องใช้สบู่ครับในการล้างเนาะ หรือไม่ก็ถ้าอยู่ในห้องเนี่ยใช้พวกแอลกอฮอล์ในการเช็ดทำความสะอาดก็ได้นะครับ สิ่งที่หมอแนะนำก็คืออันนี้ครับเป็นแชมพูอาบแห้งนะครับ เห็นไหมแชมพูอาบแห้ง The Celebvet นะครับคืออันนี้หมอใช้เองในคลินิกด้วยนะครับก็คือ เวลาเราบีบเสร็จเนี่ย ก็บีบด้วยเราใช้ถุงมือนะใช้ทิชชู่นะครับบีบมันก็จะเลอะทิชชู่ใช่ไหมแล้วก็ทิ้งพร้อมกับถุงมือเลยเสร็จปุ๊บแล้วเอาเนี้ยครับถูๆที่ก้นนะครับแล้วก็เช็ดออกครับมันเป็นสบู่ ชนิดหนึ่งเนาะเป็นสบู่แบบเช่นสบู่อาบแห้งก็ถูๆแล้วมันมีสารที่ทำให้กลิ่นเหม็นแตกตัวไปก็เช็ดออกปุ๊บกลิ่นก็หายเลยนะครับ ก็แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยด้วย ในแมวเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาต่อมก้นอักเสบเลยนะครับ มันคงมีแหละแต่ว่าที่ได้หมอทำงานมานี่คือยังไม่เจอเลยนะครับแต่ว่าเวลากลัวนี่ก็มีกลิ่นออกมาจากก้นได้เหมือนกันเลย บางตัวโชคร้ายมากๆนะครับก็คือต่อมก้นเนี่ยสามารถอักเสบ เรียกว่าเป็นแบบเวลาอักเสบปุ๊บทำให้ผิวภายนอกอะทำให้ผิวหนังเนี่ยมันแตกออกมาเลยเนื่องมาจากว่า พอมันอักเสบเนี่ยของเหลวด้านในมันติดเชื้อ หรือว่ามันมีเยอะเกินไปมันไม่มีทางออกอะ จนมันต้องระเบิดตัวเองมาเปาะคือแตกเราก็คือต้องรักษาแผลเปิดครับในรายที่โชคร้ายมากๆนี่ก็จะต้องผ่าเอาต่อมก้นออกไปเลยเพราะว่ามันเป็นซ้ำซากนะครับ บางตัวมันเป็นฝีที่มีหลายรูด้วยซ้ำนานๆทีเราเจอในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ ทุกครั้งที่อาบน้ำเนี่ยหลังจากหายแล้วนะจะต้องบีบต่อมก้นอย่างสม่ำเสมอเพราะว่ามันเป็นตัวที่ต่อมก้นเนี่ยฟังก์ชันมากเกินไปทำให้ มันมีของเหลวเนี่ยไหลมากเกินไปถ้า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราไม่ได้บีบใช่ไหมสัก 2-3 อาทิตย์เนี่ยมันจะเริ่มเปาะแตกเป็นแผลเลยเพราะว่ามันเคยมีปัญหามาแล้วมันจะมีปัญหาอยู่ซ้ำซาก รักษาแผลเปิดรักษายังไงก็คือต้องพามานะครับแล้วก็เอาน้ำเกลือไปล้างลึกๆเหมือนกับไปเราล้างแผลเปิดที่เป็นแผลลึกๆแนวนั้นเลยครับแล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะที่ดีนะครับ ถ้าโชคดีเนี่ยยาปฏิชีวนะแบบทั่วๆไปนะครับก็รักษาได้ครับแต่ถ้าโชคร้ายก็ต้องเพาะเชื้อครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเซน กับยาปฏิชีวนะตัวไหนความยากง่ายก็ต่างกันนะครับ ก็ ย้ำถึงตอนสุดท้ายนะตัวที่ถึงโตแล้วนะครับไม่เคยบีบแล้วไม่เคยเป็นอะไรเลยเนี่ยก็คือปล่อยผ่านไปไม่ต้องบีบ เพราะยิ่งบีบยิ่งกระตุ้นให้อักเสบนะครับแต่ตัวที่เคยบีบมาตั้งแต่เด็กหรือว่าตัวที่มีปัญหาชอบเอาตูดไถพื้นเนี่ยมีปัญหาในว่ามันจะเริ่มต้นเกี่ยวกับว่าต่อมก้นเริ่มมีปัญหาแล้วเพราะว่าถ้าเป็นสุนัขปกติเนี่ยถ้าต่อมก้นเนี่ยมันมีไหลออกมาเนี่ยมันก็จะขับออกมาจากปกติจากอึ จากนั่งอะไรประมาณนี้หรือว่าจากตกใจหรือจากอะไรมันจะขับแบบปกติตามธรรมชาตินะแต่ถ้าไม่ปกติเนี่ยมันจะอึยากครับเพราะว่ามันจะเจ็บหมาจะไม่ค่อยอึ เพราะว่าเวลาอึมันจะเจ็บมากอันเนี้ยแล้วเราพอดูก้นเราจะเห็นเลยว่ามันบวมแล้วก็แข็งมากเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้าของจะทำไม่ค่อยได้ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้นะครับก็คือมาให้หมอทำนะหลังจากที่เราบีบออกได้ถ้าบีบออกได้เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าสบายตัวทันทีที่ทำเสร็จเลย แต่ว่าถ้าบีบปุ๊บแล้วเป็นแบบมันแตกเป็นแผลใหญ่แล้วมีหนองอันนี้จำเป็นต้องล้างแผลถือว่าเป็นต่อมข้างก้นอักเสบนะครับคำว่าต่อมก้นทั้งหมดเนี่ยก็จริงๆคำพูดที่ถูกต้องมันก็คือต่อมข้างก้นนะครับ ก็ ปัญหาเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ คนไข้เนี่ยจากที่เรารักษาออนไลน์นะครับก็มีคน จองเวลาแล้วก็มาถามนะครับเดี๋ยวหมอจะเอารูปให้ดูนะ เขาไม่แน่ใจนะครับว่า เหตุการณ์นี้คืออะไร ก็เป็นสุนัขพันธุ์ English Bulldog นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีกลิ่นเหม็นมากๆเลยออกจากก้น เวลาที่เขาเอาเดี๋ยวหมอปิดชื่อก่อนแล้วกันเนาะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ยทิชชู่เปียกมันจะมีแบบ รอยแนวแนวรอยแบบ อาจจะมีเลือดปนเล็กๆนะครับเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล เป็นสีอะไรก็ได้แต่สิ่งที่ชี้เฉพาะเลยว่ามันจะเป็นต่อมข้างก้นอักเสบคือกลิ่นเหม็นมากๆเลยครับ คือเขาก็เช็ดหลายครั้งนะครับรูปนี้เป็นเยอะ เห็นไหมเนี่ยมันเป็นแบบสีน้ำตาลออกมาแล้วก็จะมีเลือด นิดๆเขาตัวเนี้ยเขาไปที่โรงพยาบาลหนึ่ง และเขาไม่ได้สงสัยต่อมข้างก้นเขาก็ไปเอ็กซเรย์ท้องอะไรอย่างเงี้ยว่าเกี่ยวกับเลือดออกมาจากข้างในหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันเป็นกลิ่นเหม็นคาวแนวเนี้ยแล้วเลือดแบบเล็กน้อยประมาณเนี้ย มันส่วนใหญ่มันไม่ได้เกิดจากเกี่ยวกับลำไส้นะครับ เพราะว่าถ้ามันเกิดกับลำไส้ที่มีเลือดมันจะออกมาเยอะกว่านี้มาก แล้วมันจะไม่ใช่ปัญหาแบบ ปัญหาที่ไม่หายเนี่ย ปัญหาตัวเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของต่อมข้างก้นเนี่ย ตัวเนี้ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการบีบ เพราะว่า พอมันเป็นอักเสบเนี่ย มันจะเหมือนมี ต่อมเนี้ยหลั่งออกมาเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่เคย ได้รับการล้างแผลอย่างถูกวิธีอะ แต่ตัวเนี้ยถ้าไปบีบต่อมก้นอย่างถูกวิธีแล้วก็ล้างแผลถ้าสมมติต่อมก้นมันอักเสบหรือแตกนะ ตัวนี้น่าจะแตกแหละถ้าไม่แตกมันจะไม่มีเลือดซึมมาแบบนี้ เลือดซึมมาแบบนี้ครับ แต่ว่าบางครั้งอ่ะ การที่เราบีบต่อมก้นน่ะ ถ้าเราบีบแรงเกินไปนิดนึงมันอาจจะมีเลือดออกมาได้บ้าง ได้เล็กน้อยเนี่ยถือว่าไม่ปกติแล้วครับ แต่ว่าแป๊บเดียวก็หายแล้วก็ หลังจากทำความสะอาดแล้วก็ทาเบตาดีนเล็กน้อยก็พอนะครับ ในแมวก็จะไม่ค่อยเจอเรื่องเกี่ยวกับต่อมก้นอักเสบเลยนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ทิ้งท้ายไว้นะครับให้หน่อยก็ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวหมอก็จะทยอยตอบ หรือก็ เวลาใครมีคำถามที่อยากจะให้หมอสามารถรักษาผ่าน รักษาสัตว์เลี้ยงออนไลน์ผ่านทาง Facebook นะแล้วเรานัดเวลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวหมอจะติดต่อกลับไปจะมีช่องทางในการที่เราคุยกันนะครับ ผ่าน การโทรศัพท์หรือว่าวิดีโอคอลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ